สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปแนะนำแอปพลิเคชันนะครับกับ UgPhone ครับแอปบอทนะครับใครที่เป็นเกมสายฟาร์มหารายได้ หรือว่าใครที่เป็นสายฟาร์มเพื่อหาของไปขายในตลาดกลางครับสำหรับแอปนี้นะครับไม่ควรพลาดครับและณปัจจุบันเนี่ยซึ่งเราสามารถเล่นเกมได้ทุกเกมเลยนะครับที่เป็นเกมสายฟาร์มหรือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วๆไปครับที่ฟาร์มหาของหรือปล่อยบอทจอครับเราไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าไฟนะครับในการเปิดคอมพิวเตอร์ของเราเอง หรือเปิดมือถือของเราเองครับและเราก็ประหยัดเน็ตด้วยนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เน็ตตัวเองแค่เรานะครับไปเช่าระบบคลาวด์ครับผมที่อยู่บนโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับผมในคลาวด์เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ปล่อยบอทให้เราเองอัตโนมัตินะครับสำหรับแอปนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเกมที่ผมนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับอย่างเช่น Ragnarok M Classic นะเกมณปัจจุบันนะครับที่เปิด ซี พี ที ให้กับเราเล่นอยู่ ซึ่งเราสามารถฟาร์มปล่อยบอทจอ stamina ของเราได้ครับถ้าใครไปถึงคาดสามก็สามารถฟาร์มนะครับ หนึ่งหมื่น ตัวต่อวันครับประหยัดระยะเวลาประหยัดคอมพิวเตอร์ประหยัดค่าไฟของเราครับปกติเราก็จะปล่อยในโปรแกรมจำลองใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามี UgPhone เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ด้วย สามารถปล่อยบอทปิดจอทิ้งเลยนะครับเขาก็จะฟาร์ม หนึ่งหมื่น ตัวให้กับเรานะครับผมตรงนี้นะเราก็แค่กดมาดูจอครับอย่างเช่น Yulgang นะครับ Yulgang เนี่ยก็เหมือนกันครับใครที่เป็นเกมแนวสายฟาร์มนะครับเพื่อฟาร์มหาของปล่อยบอทนะครับผมซึ่งผมจะขอพูดให้กับเพื่อนๆฟังนะครับโปรโมชั่นณปัจจุบันก็คือตอนนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ ยู วี ไอ พี จี วี ไอ พี เอส วี ไอ พี ครับและในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับธันวาคมที่จะถึงนี้ครับจะมีโปรโมชั่นใหม่ครับที่เป็นรุ่นของ เอ็ม วี ไอ พี ครับให้กับเราซื้อด้วย ซึ่งแต่ละแพ็คนะครับก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างที่ผมบอกครับมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆฟังไว้นะครับผมใครที่อยากจะเช่า UgPhone แบบราคาถูกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะมีรุ่นใหม่ออกมาครับแนะนำให้กับเรานะครับผมเป็น เอ็ม วี ไอ พี ครับปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีจอของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมจะมาในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับแนะนำนะครับสำหรับตัว เอ็ม วี ไอ พี ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะซื้อนะเป็นช่วงลดโปรโมชั่นด้วยนะครับผมซึ่งจะใช้นะครับในส่วนของ แปด core บวกแรมแปดจิกนั่นเองครับมีหน่วยความจำนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกโอ้โหถือว่าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมีความที่รวดเร็วนะครับเสถียรนะไม่แบบไม่แหลกไม่กระตุกนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าใครที่อยากจะเล่น UgPhone หนึ่ง ก็คือสามารถใช้เล่นเกมได้ สอง ก็คือปล่อยบอทจอนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับลดโปรโมชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นมือถือใหม่ล่าสุดใน สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อเนี่ยในแพ็กเกจนะครับสามสิบวันเนี่ยต่อวันนะครับจะตกอยู่ประมาณสิบเจ็ดบาทซึ่งจะแพงกว่ารุ่นของ ยู วี ไอ พี เจ็ดบาทณปัจจุบันนะครับผมประมาณนี้นะสเปคก็ถือว่าสูงเกือบสามเท่าเลยนะครับพอใช้จริงๆเนี่ยก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับณปัจจุบันเนี่ยที่ผมรีวิวให้กับเพื่อนดูนะครับซึ่งผมเช่ามาสามจอใช่ไหมผมก็จะใช้เล่นเกมปกตินะครับ The Ragnarok Ragnarok หรือว่า Yulgang ด้วยนะครับที่จะเอาไว้ใช้ปล่อยบอทจอนะครับใครที่ติดปัญหาหรือว่าอะไรนะครับสามารถทักที่ตัว UgPhone Thailand ได้นะครับผมลิงก์ที่ใต้คลิปผมฝากไว้ให้กับเพื่อนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่ม LINE ต่างๆนะครับกลุ่ม DC ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถ คลิกเข้าไปนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปได้ถ้าเวลาเราซื้อแล้วเราติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจัดแจ้งให้กับเพื่อนๆรู้นะครับใครที่อยากจะเช่า UgPhone แบบราคาถูกก็คือในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมในระยะเวลาเท่านี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช่าได้ครับมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะมีเวอร์ชั่นใหม่อย่างที่บอกครับเป็น เอ็ม วี ไอ พี ที่เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ครับไม่แหลกไม่ ไม่แหลกไม่หน่วงนะครับผมสามารถเช่าและก็สามารถเข้าไปเล่นได้และเราสามารถเช่าฟรีดูก่อนได้นะครับสี่ชั่วโมงนะเช่าฟรีโดยใช้เพชรนะครับผมเราสามารถเข้าไป test ได้ก่อนได้เลยนะครับลิงก์ที่ใต้คลิปครับเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับผมสำหรับตัวแอปไม่ว่าจะเป็น เอ พี เค นะครับหรือในส่วนของสำหรับลูกค้า iOS นะครับก็ต้องใช้ผ่านเว็บไปก่อนนะปัจจุบันนะครับผมประมาณนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาปกติผมก็จะใช้อยู่แล้วทุกเกมเลยนะครับในหนึ่งเดือนในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทจอได้ครับในส่วนตัวของผมนะครับผมก็จะปล่อยสี่จอไม่ว่าจะเป็น Yulgang นะครับ The Ragnarok หรือ rom นะครับผมประมาณนี้นะที่ผมปล่อยนะครับผมผมก็จะสะดวกมากๆนะครับหนึ่งก็คือผมใช้สามารถใช้เล่นเกมได้นะครับสามารถใช้ปล่อยบอทจอนะครับผมก็ปิดทิ้งเลยแล้วผมก็ไปเช็คในปั๊มน้ำมันอย่างเช่นผมออกไป อย่างเช่นผมออกไปนอกบ้านนะครับผมก็สามารถเช็คในมือถือของผมได้ว่าแต่ละจอเนี่ยมันดำเนินการไปแบบไหนแล้วนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืม ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่าถูกนะครับกว่าเวลาปกติด้วยครับเป็นช่วงโปรโมชั่นและมีเวอร์ชั่นใหม่ครับ เอ็ม วี ไอ พี นั่นเองครับผมใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา สามสิบห้า บาทครับผม